อินเวอร์เตอร์ รุ่นนี้ 24 โวลต์ แกะเบิ่งก่อนดีกว่านะเพื่อนนะ <laughs> เป็นยังไงนะครับ แตกเลยนะครับเป็นอินเวอร์เตอร์ 24 โวลต์นะครับ ตัวนี้ เห็นไหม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  แตกเลยนะครับ สีแตก มันก็ต้องไปดูพวกนี้ด้วยนะเป็นยังไงนะครับ ก็อย่าเพิ่งไปเสียบไฟลองดีกว่านะ ดูพวกนี้ก่อนดีกว่าเนาะนะครับแกะออกมายังไงก็จะได้แกะอยู่แล้วนะครับสีแตกนะครับ <laughs> ได้เป็นสีแตกนะครับ ก็แกะออกมานะครับมันมีน็อตหลายตัวอยู่นะครับ ทีนี้มันจะแกะออกมาเลยก็ไม่ได้เนาะมันต้องงัดพวกนี้ก่อนนะเดี๋ยวกลัวมันจะขาดใช่อะไรหรอก นี่เนาะโอ้ มันเลื่อนไปไม่ได้นะไม่ได้ ติดดีอยู่นะนี่นะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนครับเวลาแกะตัวนี้ออกมาก็อย่าลืมงัดพวกนี้ก่อนนะ ถ้าเลื่อนเลยผมเคยเลื่อนอยู่นะมันขาดนะครับ มันขาดนะเนี่ย ไอแผ่นรองกันช็อตมันเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่ามันบางอันมันก็เลื่อนง่ายอยู่นะครับ แต่ก็ไม่กล้าเสี่ยงนะเพราะมันขาดปัญหามาใส่ยากก็แทนที่มันจะไม่เป็นไรก็ เราก็ได้มาแก้ไขกันนะ แล้วทีนี้ค่อยเอาออกก็ได้นะครับ นี่เนาะ นี่เนาะ นะครับ ด้านล่างมีมด 2-3 ตัว ทีนี้นะครับในกรณีที่ซีแตกแบบนี้ดู พวกนี้ด้วยนะครับเพื่อนครับดูพวกนี้ด้วยนะ จะเสียไหมนะครับนี่ นะครับเพราะว่าถ้าพวกนี้เสียมันก็ มันแตกไหมพวกนี้เสียไม่แน่ใจนะไม่น่าจะแตกแต่มันต้องดูด้วยนะครับ หลักใหญ่ใจความก็ดูนี่แหละ แล้วก็ฟิวขาดไหม ตัวนี้ฟิวไม่ขาดนะครับถ้าฟิวไม่ขาดแสดงว่า MOSFET มันไม่ได้ช็อตนะครับพวกนี้ ถ้าเกิดว่ามันจะเสียมันก็ไม่เสียหนักนะ ถึงขั้นช็อต สีแตก แต่ถ้าตัวนี้ช็อตนะครับ มันจะส่งผลถึงไอ้บอร์ดนี้ด้วยนะ นี่ยังไม่ได้มีการแกะนะครับเดี๋ยวดูนี่พวกนี้ด้วยนะครับ หรือว่ามันจะเป็นอยู่แค่นี้ นี่ยังไม่ได้ต่อไฟเข้านะครับเดี๋ยวมาดูเฟสพวกนี้ก่อนก็ได้นะครับ มันเป็น MOSFET เด้อ นี่เด้อนี่เด้อเป็น MOSFET เอามันก็ไม่ช็อตนะ เนี่ยมันจะขึ้นข้างแบบนี้นะ ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับพวกนี้ มันก็ไม่ช็อตนะ เอานะมันก็ไม่ช็อตนะ ก็ดีเหมือนกันนะ ทางเข้าโอ้ทางเข้าในลายวงจรขาดเลยเนี่ยเห็นไหม <laughs> โอ้ ไม่แน่นะ MOSFET อาจจะเสียนะครับ โอ้ฟิวเขาไม่ตัดนะครับ ฟิวยังดีอยู่นะเนี่ยเห็นไหม ฟิวยังดีอยู่นะครับ <laughs> เดี๋ยวแต่ ลายวงจรขาดเลยนะครับนะ โอ้ขาดหลายถูวะ ขาดเถอะวะ ขาดเนาะ ขาด แล้วดู MOSFET ด้วยนะครับ MOSFET ตัวเล็กเด้อ MOSFET ตัวเล็กเสียนะครับนี่ มันวัด1ตัวเทียบกับวัด2ตัวสิในลายของขาดในส่วนของลายวงจรที่ขาดอยู่นะครับ โอ้นี่ก็ขาดอีกนะครับเห็นไหมโอ้ลายขาด เอายังไงก็ คงจะต้องเช็คทางนี้ครับ ที่ดูแล้วฟิวไม่ขาดก็เพราะว่าลายวงจรมันขาดไปเลยนะครับเพื่อนวื้อขาดถูกว่า เนี่ยครับคือ MOSFET ทางด้านนี้ทางด้านขาออก ไม่ได้ช็อตหนัก แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่เสียนะนั่นก็ต้องดูด้วยนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆแล้วตรงนี้เนี่ย มีการช็อตเกิดขึ้นนะครับ ทุกสิ่งอย่างทุกตัวในนี้ มีโอกาสเสียนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับก็คงจะต้องดำเนินการ ถอดออกมาแล้วก็วัดทีละตัวละตัวละตัวไปนะครับเพราะว่าวัดในวงจรก็คงจะไม่ชัวร์อะไรหรอกนะครับ รุ่นนี้24โวลต์นะครับ ไฟผมยังไม่ต่อเข้านะครับ เดี๋ยวถอด MOSFET ออกก่อน นี่คือลายวงจรที่ขาดอยู่นะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับหายไปเลย นี่อีกนะครับ <laughs> โอ้ไม่ธรรมดา เห็นนะครับ เคยซ่อมอยู่ตัวหนึ่ง แล้วผมก็ซ่อมไม่ได้ด้วยนะครับ มีตัวที่เสียแล้วซ่อมไม่ได้ด้วยก็เพราะหม้อแปลงมันเสียหาย ผมซ่อมไม่ได้เลยแล้วก็มีเหมือนกันนะ รุ่นนี้แหละนะครับหม้อแปลงมันเสีย แบบว่าไหม้ดำเลยไปสั่งไปก็ไม่มีขายเลยก็เลยไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมต้องดำเนินการถอด MOSFET พวกนี้ออกมาวัดให้ละเอียดอีกทีนึงนะครับเพราะว่ามันลายวงจรมัน <laughs> เสียหายขนาดนี้นะครับเดี๋ยวถอดครับ โอ้นี่ครับในส่วนของ MOSFET นะครับ MOSFET 8ตัว MOSFET 8ตัวนั้นก็เสียไป4เหลืออยู่4นะครับ ทีนี้ มันช็อตหนักอยู่หม้อแปลงลูกนี้ นะครับ พวก R ต่างๆก็เสียหมดเลยนะครับ R 10 โอห์มอยู่นี่นะ 4 ตัวก็เสียเลยนะครับ ตัวนี้ 4 ตัวของหม้อแปลงชุดนี้นี่ไม่เป็นไร แต่ว่าหม้อแปลง4อีก 4 ตัวอยู่กับหม้อแปลงตัวนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาจะเสียที่หม้อแปลง อย่างที่ผมเคย ได้กล่าวไว้ข้างต้นหรือไม่นะครับเครื่องนั้นนะ ทีนี้ผมก็คงจะต้องดำเนินการนะครับ เอา R มาใส่แล้วก็เอา4ตัวนี้ใส่เข้าไปก่อน ให้เครื่องเขาทำงานได้ก่อน คือจะยังไม่ใส่ครบทั้ง8นะ คือกระบวนการนี้ก็เหมือนกับการซ่อมอินเวอร์เตอร์ทั่วไปวัดสัญญาณ PWM ด้วยอะไรด้วย C ตัวนี้ที่แตกอยู่ 47 ไมโครฟารัด 450 โวลต์นะครับตัวนี้ที่แตกอยู่ทำไมไฟมันเกินขนาดนั้นนะ แปลกเหมือนกันหรือว่าในส่วนของไดโอดเขาช็อตหรือไม่อย่างไร ไดโอดก็จะเป็นแถวนี้เนาะ นะครับแถวนี้นะครับต้องดูด้วยนะครับเพื่อน ตัวนี้ไม่ใช่ไดโอดนะ ตัวนี้ทำตัวเหมือนสวิตช์นะครับพวกนี้ทำหน้าที่เป็นสวิตช์ปิดเปิดวงจรอะไรพวกนั้นนะพวกนี้นะครับนะตัวนี้จะเป็นไดโอดนะครับต้องดูด้วยนะครับ ตัวนี้วัดดูคร่าวๆแล้วไม่เป็นไรนะ แต่ก็ไม่แน่นะครับ วัดไม่ได้ช็อตแต่ก็เสียได้เช่นเดียวกันนะครับ เวลาใส่ MOSFET นั่นเพื่อนนะเวลาใส่ MOSFET นะครับ MOSFET ตัวนี้ก็เบอร์ CS 120 N08 ถ้าใส่อย่างนี้ก็ไม่ใช่นะครับเพื่อนนะ มันกลับหลังหันหน่อยนะครับนะ นี่ไงใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับมันถึงจะถูกต้องนะครับ นี่เนาะถ้าใส่แบบเมื่อกี้นี่ไม่ใช่นะครับเพื่อน มันไม่ได้แน่ๆนะครับถ้าใส่แบบเมื่อกี้นะ มันเป็นไงนะครับ เบอร์ CS 120 N08 นะพี่น้องเด้อ ใส่เข้าไปครับ ส่วนของ C ตัวที่แตกไปนะครับค่านี้นะเพื่อนนะ47 ไมโครฟารัด450 โวลต์47 ไมโครฟารัด450 โวลต์เผื่อของเพื่อน มันแตกแล้วก็ฉลากมัน ถูกหายไปไงครับนะก็ตรงนี้นะครับนะ47 ไมโครฟารัด450 โวลต์นะเพื่อนนะ ใส่เข้าไป ตัวนี้นะครับ8ตัวอยู่นี่นะครับ CS 120 N08 นะครับนั่นนี่นะ แล้วเอาพุทนะครับเอาพุท ก็จะเป็น BT 40 T 60 40 T 60นะครับ C ที่แตก47ไมโครฟารัด47ไมโครฟารัด450โวลต์นะครับ นอกเหนือจากนั้นก็ไม่มีถ้าเป็นรุ่น12โวลต์จะไม่มีแผ่นนี้จะไม่มีตัวนี้ไม่มีนะ ตัวนี้เป็นไดโอดนะครับไดโอด ตัวนี้เป็น HY1906 นะครับนะทำหน้าที่เป็นสวิตช์ของวงจรนี่ครับ โอเคนะฟิวส์40 แอมป์นะครับฟิวส์40 แอมป์นะ1ตัวอีก1ตัวก็อยู่นี่นะครับ มีฟิวส์2ตัวนะครับ จัดมาก เอาอย่างนี้เนาะเดี๋ยว ก็ลองดูนะครับเพื่อนนะ นะครับไฟเข้าละ ก็หน้าจอก็เป็นอย่างนี้นะ หน้าจอเขาก็มีแสงนะเป็นแสงขาวนะครับ อาจจะมองดูชัดอยู่นะครับแต่ว่าถ่ายภาพมันต้องตรงๆหน่อยมันถึงจะ เห็นชัดเจนนะครับ ตัวนี้ก็ลองวัดไฟดู โอ้มันก็ได้การเมื่อนะไฟออกมานะครับ สลับสายมิเตอร์เลย ก็เป็นไฟออกมานะครับ แล้วก็เอาหลอดไฟนี่ครับมาลองดูนะครับเพื่อนๆครับ โอ้สว่างดีนะครับสว่างดี นะครับก็น่าจะโอเคนะครับตรงนี้ก็ประกอบนะครับทีนี้ประกอบเลย24 โวลต์ ก็ได้การแล้วล่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น เขาก็ทำมาดีอยู่นะพูดถึงมีหน้าจอมีอะไรด้วยนะครับ แต่ว่าหน้าจอของเขาก็จะ <laughs> หน้าจอเป็นแบบนี้นะ นี่นะสวยงามนะครับสวยงาม แต่ว่าตรงไฟออกนี้ก็ไม่ได้ตรวจสอบจริงๆนะครับตัวนี้ ตรวจสอบไฟเข้ากับไอ้เจ้าวัดเนี่ยตรวจสอบอยู่นะครับ โอเคก็ ตัวอย่างการเสียก็มีดังที่เพื่อนเห็นนะครับ แต่แน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ละเครื่องมันก็เสียไม่เหมือนกันหรอกนะ ยังไงก็เพื่อนๆลองพิจารณานะครับลองดูนะครับ เผื่อของเพื่อนๆก็อาจจะเสียแตกต่างกันไปนะครับ <laughs> เสียไม่ค่อยเหมือนกันหรอกตำแหน่งการเสียก็ไม่เหมือนกันก็เป็นแค่แนวทางนะ เล่าให้ฟังนะครับ เพื่อนๆอยากจะลองซ่อมดู บางเครื่องก็เสียหนักบางเครื่องก็เสียเบาแล้วแต่เลยมันไม่เหมือนกันจริงๆนะครับ ลองปรับใช้ปรับปรุง ลองพิจารณาดูนะครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทาก็คงจะต้องจบคลิปวิดีโอไว้เพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีครับ